โปรดาวน์ 5 บาทนะคะ วันนี้พบกับเจ้า DMAX คันนี้เลยเป็น DMAX Space Cab 1.9S นั่นเองนะคะ สีเทาปี 2022 ค่ะ ลูกค้าจะได้สีเทาสวยๆ แบบนี้เลยนะคะ กระจังหน้าสีดำแบบนี้สวยมากๆนะคะ แล้วก็ผ่อนแค่เดือนละ 8,000 บาทเท่านั้นนะคะ ตัวนี้จะได้แม็ก PE สีดำไปด้วยค่ะ นี่คือเปลี่ยนแม็กให้เรียบร้อยแล้วนะคะ ตัวนี้เป็นตัวกระบะแคปโปรโมชั่นดาวน์ 5 บาทนะคะ นี่ก็จะเป็นในส่วนของภายในลูกค้าจะได้พวงมาลัย multifunction นะคะแอร์แบ็กคู่หน้าค่ะ หน้าจอ Android นะคะ นี่เลยอันใหญ่ ๆ แบบนี้เลยนะคะ ต่อมาจะเป็นในส่วนของเกียร์ธรรมดา 6 สปีดนะคะ แล้วก็เบาะของเราจะเป็นเบาะแบบใหม่นะคะ สีดำแบบนี้เลยเป็นเบาะผ้า นี่ก็จะเป็นในส่วนของตัวแคปนะคะ ด้านหลังก็จะเป็นเบาะหนังนี่เลยสวยมากนะคะ มาต่อในส่วนของห้องเครื่องยนต์นะคะ ตัวนี้จะได้ห้องเครื่องยนต์ขนาด 1.9 นั่นเองค่ะ นี่นะคะ มีระบบเบรก ABS ค่ะ ตัวนี้ได้ฝากระโปรงเดิมด้วยนะคะ แล้วก็มีเพจโลโก้นี่ตรงนี้นะคะ ตัวนี้ได้สติกเกอร์เดิมค่ะสำหรับใครที่สนใจรถ DMAX Space Cab 1.9S คันนี้สีเทาปี 2022 นะคะ ก็สามารถออกรถได้กับโปรโมชั่นดาวน์ 5 บาทค่ะ ใครสนใจก็สามารถคอมเมนต์เบอร์โทรด้านล่างได้เลยค่ะ